สวัสดีครับโปรปุ้ย
อ่ะว่าไงลิศ
สะดวกคุยสัก2-3 นาทีไหมครับ
เฮ้ยได้โปรเพิ่งชงไอ้ Fibery S เสร็จพอดีกัน
แล้วโปรมี trick อะไรง่ายๆที่จะมาสอนผมไหม
เอาเป็น trick ง่ายๆแล้วกันเนาะแบบว่าเคล็ดลับง่ายๆที่สามารถเห็นผลแล้วก็ไม่ยากเกินไปแล้วกัน
โปรครับนิดว่าจะถามมาตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าไง
ไอ้น้ำสีเบอร์รี่เบอร์รี่ที่โปรกินเนี่ยมันคืออะไรมันคือเกลือแร่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่เกลือแร่ตัวนี้มันเป็น Fibery S ของ riveta ครับโปรเนี่ย ตอนนี้โปรกินโปรตีนเยอะโปรกินเวย์เยอะแล้วก็กินพวกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เยอะทีเนี้ยมันจะมีสารตกค้างหรือมีไขมันที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยไอตัวเนี้ยมันช่วยไปดูดซึมแล้วทำให้เรา burn หรือไขมันตรงนั้นออกมาเป็นกึ่งๆคล้าย detox นิดแล้วก็มันจะช่วยในการที่เราจะดูดซึมวิตามินต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นโปรกินมาได้ประมาณเข้าซองที่5แล้วกางเกงโปรเริ่มแบบเริ่มหลวมๆนิดนึงแล้วโปรรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้เลยแล้วก็ถ้าลิศหรือแบบถ้านัก golf คนอื่นอยากสนใจอยากจะลองดูเกี่ยวกับการ detox ร่างกายหรือการ ดูแลร่างกายจากภายในเดี๋ยวโปรจะทิ้ง QR code ไว้ให้แล้วกันแล้วก็ลอง search เข้าไปดูแล้วก็ลองสอบถามข้อมูลโปรเชื่อว่าถ้าได้ลองครับต้องติดใจแน่
ก็ดีนะครับโปรมันไม่ได้ยากเลยแล้วก็เห็นผลได้ทันทีเลยครับ
แล้วก็ลองแน่นอนแล้วก็ยังไงฝากติดตามเพจ golf เรื่องง่าย by โปรปุ้ยด้วยครับไปแล้วไว้เจอกัน